กาชาสงครามเลือดพันปี ตัวละครหน้าตู้เก่งทุกตัว เป็นตู้ที่ผมอยากได้หน้าตู้ทุกตัว โดยเฉพาะตัวละคร พี วี พี เวลาเล่นเนี่ยจะได้ง่ายไม่ต้องคิดมาก ผมมีลูกแก้ววิญญาณอยู่ สองพัน กว่านะครับ จะเปิดได้ประมาณ สิบ สิบเอ็ด สเต็ป ถ้าเกิดว่าดวงดีผมก็จะเปิดต่อ ซึ่งอาจจะมีวิดีโอ part สอง แต่ถ้าเกิดดูแล้วไม่มีทรงนะครับ ผมก็จะพอแค่นี้ตามบุญกรรม มาลุ้นกัน มา อ่า ตู้ฟรีไว้ก่อนนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าตู้ฟรีเนี่ยจะสามารถลุ้นตัวละครล่าสุดได้ด้วยเลยนะ ไปเลย อุ๊ย ดอกแรก มา
心配いらねえよ。
อืม
俺が守ってやる。
อิจิโกะ ไอ้ถ้ามีคำว่าปกป้องเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอิจิโกะเนาะ เอ้ย
あの人。
ตัวนี้เก่าแล้วนะครับ ไม่รู้ทำไมนะ ช่วงที่ผมเปิดกาชาเนี่ย อ่า เหมือนฝนจะตกฟ้าร้องเป็นประจำ
挽回を奪われたことで、私は千本桜の真髄を今一度見極めることができた。
ปรบมือให้กับท่านพี่ โอเค ดอกแรกถือว่างามมากนะครับ มาดูกันว่าผมจะได้ ครบหน้าตู้เลยไหมนะ เฮ้ย เฮ้ย ดวงมาว่ะ
お前たちの抱く希望も
ไม่ใช่ไม่ใช่
未来もすべて
สำหรับร่างนี้ผมมี
私のこの手で
แปดเก้าตัวแล้วมั้งนะครับ
砕いてやろう。
ยูบักเนี่ย จริงๆกดข้ามก็ได้นะ ถ้าเกิดว่ามันมี
私は。
ถ้ามันเกิดมันออกห้าดาวเนี่ย มันจะไม่ข้ามให้เรา นะแต่ว่าผมยื้อให้ให้ ช่างมันเถอะ คือไม่รู้สิ ผมพอพอผมกดข้ามเนี่ย หลายๆตู้ที่ผมเคยกดข้ามเนี่ย ดวงไม่ค่อยดีป่ะ ผมก็เลยเลิกข้าม มันไม่เกี่ยวกันหรอกนะ มันไม่เกี่ยวกันหรอก คือมันจะออกไม่ออกเนี่ย มันเกิดขึ้นตั้งแต่ที่เรากดแล้วนะ เอานึกว่าจะปฏิเสธ
はじけ。
สเต็ปที่สี่แล้วนะครับ ถือว่าโอเคนะ หนึ่งกับสองเนี่ย ได้ห้าดาว อันนี้ก็น่าจะเงียบ การันตีห้าดาว หนึ่งตัว มา เดนจิมา นะครับ เบียร์โคยะก็ไปตีกิวนะครับ ลูเคียก็ตีกิว เดนจิก็ พี วี พี
あんた、致命的だぜ。
อือหือ โดนด่าอีกแล้ว ตัวนี้ห้า ห้าทับห้าแล้วมั้ง
私の爆撃は防げないのよ。
ฮะ
ようこそ。
แบมบี ไม่มีทรงเลยเหรอ คือการได้ห้าดาวก็ก็ถือว่าได้ ถือว่าโอเค แต่ไม่ไม่ใช่หน้าตู้ไง ไม่ใช่ตัวละครใหม่ ขอเป็นหน้าตู้นะ อ่า มา
お前たちの抱く希望も未来もすべて私の。
โอ้ ย สิบแล้วมั้ง อย่าบอกนะว่า
この
สิบสเต็ปเนี่ย คือดวงดีแค่ดอกแรก
ギリ。
แล้วก็เจ๊ง โอ้ นี่สเต็ปเท่าไหร่แล้ว อ่า สเต็ปที่เจ็ดนะครับ เฮ้ย สามตัว อินุเอะ เฮ้ย ฟูจิชิมะ
過去に疑問があるのかい？
มา ขอฟังเสียงหน่อย
僕はクインシーだ。ホローやアランカルを助けることはできない。
ไม่ใช่แก ปลาน้ำหอมนะครับ มีอย่างน้อยอีกหนึ่งตัวนะ มา ใครเอ่ย ดอกนี้
挽回を奪われたことで、私は千本桜の真髄を今一度見極めることができた。
อ่ะ เอา โอ้โห มาท้ายอีกแล้ว โอเคนะครับ ก็ ก็ได้สองตัวก็ตีแรงขึ้นไง เบิก critical นะครับ สเต็ปที่แปด อุ้ย นึกว่าจะเงียบ งาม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 
今の私には命がないと言っているのだ。
ยอดเยี่ยม ดูเคลียร์มาแล้ว ถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ มาสองตัวหน้าตู้แล้วก็ตัวที่สามเนี่ย ผมไม่เคยจะได้ครบ
他人の戦いに。
สามตัวหน้าตู้นะครับ ส่วนใหญ่จะได้แค่หนึ่งหรือสอง เคยได้ครบไหม เคยได้นะ เคยได้อยู่ประมาณสามตู้ โอเค ยอดเยี่ยมนะครับ ฝนตก ฝนตก ตกเป็นประจำนะ ภาวนาอย่าให้ไฟดับแล้วกัน มางามๆ เฮ้ย ดวงดีนะ นึกว่าจะรุ้งเลย ปฏิเสธ ก็โอเค
お前たちの抱く。
ไม่ไม่โอเค ถ้าพูดถ้าพูดถึงว่าอ่าได้ห้าดาวเนี่ยมันโอเคนะครับ แต่แต่ไม่ไม่ไม่ใช่หน้าตู้แค่นั้นเอง เหมือนเหมือนผมจะพูดสองรอบแล้วเนาะ
一対一。
สเต็ปการันตีสเต็ปที่สิบ งามงามงาม
心配いらねえよ。俺が守ってやる。
อะไรของมัน ปกป้องเธอเอง
あんた、致命的だぞ。
เอาอีกแล้ว ไอ้นักเรือวานสิบ สิบทับสิบแล้วมั้งไอ้ตัวนี้ อีกสักตัว สักตัว
雑魚に握らす刀はねえ。
โอเอส อันนี้ก็มีเยอะแล้ว มันออกห้าดาวเยอะนะแต่หน้าตัวน้อยนะไปได้อีกประมาณสักสองสเต็ป ดวงดีนะดวงดี เอ้า กำลังดีใจ
じゃ久しぶりにあれを。
โอเคสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็ไปลุ้นตู้ฟรีกัน โอ้ เปิดมาขนาดนี้เดี๋ยวนอกคลิปผมน่าจะเปิดไปถึงสิบห้านั่นแหละแต่ว่าคงไม่ได้เปิดถึงยี่สิบห้านะเพราะว่าดูดูทรงแล้วไม่น่าจะได้ตัวละคร พี วี พี ซึ่งตัวนี้มัน อ่า เก่งนะตัวใหม่ๆก็ต้องเก่งอยู่แล้วนะครับมันบล็อกการบูสต์ของแชทนะแชทน่าจะตกงาน จริงๆแล้ว สังหารมนุษย์ด้วยนะครับฆ่าอิโรเอะ ฆ่าแชท มาตู้ฟรี มีโอกาสลุ้น ตัวละครล่าสุดเลย ขอแค่เป็นตัวใหม่นะ ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้น
この挽回が英治祭殿のお役に立つよう磨き上げてまいる所存です。
โอเค ยังไม่มีนะครับ อ่าเยี่ยมนะ โอเคโดยสรุปนะครับถือว่าถือว่าดวงดีนะถือว่าดวงดีแต่ว่าไม่ได้เยอะเท่านั้นเองแล้วก็ เสียดายนะไม่ได้ตัวละครที่เรา อยากได้นะแต่ว่าตัวที่ได้มาก็เก่งนะครับ เอาขึ้นไปนะลูเคียยืนกลาง และก็ ท่านพี่นะครับฟูจิกิเบียคุยะ อยู่ด้านข้าง เน่ นะครับ แม่ เหมือนจะชี้ดาบมาด้านหน้าหมดเลยนะโอเคนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับกาชานี้ก็ประมาณนี้เจอกันอีกทีน่าจะเป็น ท้ายเดือนตุลา ใช่ใช่ใช่ น่าน่าจะมีตัวเก่งแหละระยะหลังนี่คือเกมทำตัวละครที่มันเก่งที่มันได้ใช้งานทั้งในการตีกิลแล้วก็ล่าสุดนี้ก็คือ เป็นตัว พี วี พี ด้วยโอ้ยฟ้าฟ้าแลบตกใจมากเมื่อกี้นะครับกลัวไฟดับ นะครับ ก็คือ ไม่อยากเปิดก็ต้องเปิดเพราะมันมันได้ใช้งานนะครับผมเอาละนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะ เจอกันวิดีโอหน้านะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ